สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันนะครับ เรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงเย็นของวันนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ร็อดเจอร์เผยถอดวาร์ดี้ออกเหตุไม่เต็มร้อยนะ โดยเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้เปิดเผยแล้วว่าเจมี่ วาร์ดี้กองหน้าของทีมลงเล่นด้วยสภาพไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ต้องถอดออกในช่วงพักครึ่งในเกมที่บุกชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สองต่อหนึ่ง โดยทางเลสเตอร์ซิตี้เริ่มคืนฟอร์มเก่งด้วยการชนะรวดสามนัดจากทุกรายการหลังบุกไปเชือดน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์เบรนท์ฟอร์ดไป สองต่อหนึ่ง ในเกมฟุตบอลภารกิจเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามในเกมนี้เจมี่ วาร์ดี้กองหน้าตัวเก่งของทีมถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งนะฮะ โดยมีทางแพสันดาก้าลงสนามแทน ซึ่งร็อดเจอร์ก็ได้เปิดเผยถึงสาเหตุในครั้งนี้มาว่า เขานั้นรู้สึกไม่ค่อยดีตรงหัวเข่าในช่วงวอร์มก่อนเกม เขาลงเล่นในครึ่งแรก แต่ผมบอกเขาว่าเขาไม่ได้ลงเล่นระดับของเขา หวังว่าอาการจะหายในวันพรุ่งนี้หรืออีกสองวัน นอกจากนี้กุนซือทัพจิ้งจอกยังได้กล่าวชมยูริเตเรมอง กองกลางของทีมที่ยิงประตูแรกและก็ทำผลงานได้อย่างดีมาว่า เขาเป็นคนที่วิเศษที่ได้ร่วมงานกันด้วย และวันนี้ก็เป็นการยิงประตูที่สุดยอดของเขา เขาสร้างโอกาสการทำประตู เขายิงประตูและเขาก็คือมันสมองในแดนกลางของเราจริงๆเลยนะ เมดิสันหัวชัยเลสเตอร์แรงต่อเนื่อง บุกเฉือนแบรนท์ฟอร์ดเฮสองนัดรวด แต้มจี้ตูดผีแล้ว โดยเจมส์ แมดดิสันเป็นฮีโร่กดประตูพาชัยพาเลสเตอร์ซิตี้บุกเฉือนชนะแบรนท์ฟอร์ดบุดหวิดทำให้ทัพจิ้งจอกสยามคว้าชัยสองนัดรวด ขยับขึ้นไปรั้งที่เก้าของตารางคะแนน โดยมีทั้งหมด สิบสี่ แต้มเท่ากับทางแมนยูในศึกฟุตบอลภารกิจนัดเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยศึกฟุตบอลภารกิจประจำวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะที่สนามแบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้ชิลด์ระหว่างแบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนนพบกับทางเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนนโดยการนี้ทางโทมัสแฟรงค์กุนซือแบรนท์ฟอร์ดเกมนี้ไม่มีปัญหาในการจัดทัพส่งคู่หน้าอย่างทางบริยองเอมเบอร์โมและก็ไอแวนโชนี่ลงล่าตาข่าย ส่วนทางเบรนดอน โรเจอร์กุนซือของทางเลสเตอร์นั้นไม่ได้มีปัญหาในการจัดทัพเพิ่มเติม ส่งคู่หน้าอย่างทางจิมมี่ วาร์ดี้และก็ทางเคเลซี่ อิเฮนาโซลงเล่นในครั้งนี้ โดยครึ่งแรกนะผมเปิดฉากมาเพียงแค่เจ็ดนาทีแบรนท์ฟอร์ดเกือบขึ้นนำอย่างรวดเร็วจากจังหวะที่มาเชียร์ยอร์เกนเซนจ่ายไปที่เสาไกลกับทางไอวานโชนี่สอดมายิงโล่งๆเข้าประตูไป แต่ผู้ช่วยยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้ว หลังจากนั้นยังเป็นเจ้าถิ่นที่ขึงเกมบุกใส่อย่างต่อเนื่องนาทีที่เก้านะฮะได้ลุ้นกันอีกครั้งเมื่อทางบริยองเอมเบโมหลุดมากดด้วยซ้ายในเขตโทษบอลพุ่งเสียดเสาแรกออกไปแบบบุดหวิด อย่างไรก็ตามนาทีที่สี่นะฮะกลายเป็นเลสเตอร์ที่ขึ้นนำไปก่อนต่อศูนย์เมื่อทางยูริติเลมองวิ่งมาหวดด้วยขวาตามน้ำแบบไม่จับหน้าเขตโทษส่งบอลเสียบสามเหลี่ยมเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงาม แบรนท์ฟอร์ดครองเกมบุกเข้าใส่ได้มากกว่าหวังจะทวงประตูตามตีเสมอนาทีที่สามสิบห้าได้ลุ้นกันอีกครั้งเมื่อทางแฟรงค์ออเยนกาตักบอลเข้าเขตโทษให้กับทางไอแวนโชนี่โชว์มงเด้งๆหน้าปากประตูบอลเหินข้ามคานไปแค่นิดเดียว ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มเติมทำให้จบครึ่งแรกเลสเตอร์บุกมานำแบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งต่อศูนย์ มาต่อครึ่งหลังนะผมเกมดำเนินมาถึงนาทีที่ห้าสิบหกนะฮะเลสเตอร์ได้ลุ้นลูกที่สองเมื่อทางบูบาการีซูมาเล่ลากมากดด้วยขวาหน้าเขตโทษดาบิดรายาต้องออกแรงพุ่งปัดออกหลังไปได้ กระทั่งนาทีที่หกสิบนะฮะแบรนท์ฟอร์ดนั้นตามตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแต่จังหวะอาบุมทางฝั่งซ้ายและก็เป็นมาเชียร์ยอร์เกนเซ่นได้ขึ้นโมงส่งบอลซุกก้นตะข่ายเข้าไป อย่างไรก็ตามนาทีที่เจ็ดสิบสี่นะฮะเลสเตอร์แซงขึ้นนำกันอีกครั้งเป็นสองต่อหนึ่งจากจังหวะตัดบอลได้บริเวณกลางสนามเมื่อทางยูริเตเรมองแทงทะลุช่องจากทางแมสันดาก้าหลุดเดี่ยวเข้าเขตโทษก่อนจะไหลถวายพานให้กับทางเจมส์ แมดิสันได้ซัดโล่งๆคนเดียวแบบไม่เหลือ โดยเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมเลสเตอร์บุกชนะแบรนท์ฟอร์ดไปสองต่อหนึ่งคว้าชัยสองนัดรวดขยับขึ้นไปรั้งที่เก้าของตารางคะแนนโดยมีทั้งหมดสิบสี่แต้มเท่ากับทางแมนยูในครั้งนี้ ส่วนรายชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมนั้นงานนี้นะครับผมทางฝั่งแบรนท์ฟอร์ดก็มาในระบบ สาม ห้า สอง ก็ได้แก่ ดาบิดบรายา มาเทียยอร์เกนเซน ปอนสตุน ยักสัน อีธาน พิน็อก เซอร์จีกานอส แฟรงค์ ออเยกา คริสเตียน นอกาด มาเชียเยนเซน ริโกเฮนรี่ บริยอง เอมเบอร์โม และก็ไอแวนโชนี ส่วนทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นั้นก็มาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ก็ได้แก่ แคสเปอร์ ชไมเคิล แดเนียล อาร์มาจี จอห์นนี่ อีแวน สกราโซยุนซู ริคาโด เปเรล่า ยูริติเลมอง โบบาการี ซูมาเล่ ทิโมธี คาซันเย่ เจมส์ เมดิสัน เคเรซี่ อิฮินาโซ และก็เจมี่ วาร์ดี เลสเตอร์ปลาบปลื้มเลยนะว่าพาทีมคว้าชัยสามนัดติดต่อกัน โดยเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ชื่นชมฟอร์มการเล่นของลูกทีมหลังเกมที่บุกไปเยือนชนะแบรนท์ฟอร์ดไปสองต่อหนึ่งทำให้เลสเตอร์ซิตี้นั้นคว้าชัยชนะมาได้สามเกมรวดจากทุกรายการ โดยเลสเตอร์ได้สองประตูจากทางยูริเตเลมองและก็เจมส์ แมดิสันทำให้ทีมเก็บสามคะแนนสองนัดติดต่อกันในทางภารกิจและก็เป็นการคว้าชัยได้สามนัดรวดจากทุกรายการในครั้งนี้ โดยพวกเขาเป็นสามทีมที่มีรูปแบบฟอร์มการเล่นที่แตกต่างกันออกไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สปาร์ตักมอสโก และก็แบรนท์ฟอร์ด ทั้งสามเกมล้วนแล้วแต่เป็นชัยชนะที่สำคัญเป็นอย่างมากสำหรับเรา ลูกทีมผมนั้นสมควรได้รับเครดิตเป็นอย่างมากในเกมเกมนี้ เป็นบททดสอบสำคัญสำหรับความยืดหยุ่นในการเล่น และก็สภาพจิตใจของทีม เราต้องเดินทางไกลไปเล่นเกมยุโรป ซึ่งบางครั้งมันก็มีเรื่องราวความสดของสภาพร่างกาย และก็พลังงานที่ขาดไปเล็กน้อยในการเล่นกับบอล แต่กับสภาพจิตใจของนักเตะทุกคนนั้นยังเต็มที่อยู่เสมอ เป็นชัยชนะยอดเยี่ยมสำหรับพวกเราในครั้งนี้ โดยประตูของทางยูริติเลมองนั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะ เกมรับคู่แข่งก็เคลียร์บอลออกมาไม่ดีแน่นอนว่าแบรนท์ฟอร์ดนั้นได้เห็นระดับการเล่นของชางภารกิจกับการยิงไกลระดับ สามสิบ หลา มันเป็นเทคนิคที่น่าเหลือเชื่อ และก็ประตูที่สองก็เป็นจังหวะการออกบอลที่ยอดเยี่ยมของแคสเปอร์ ชไมเคิล และสุดท้ายเราก็ปิดท้ายด้วยการจบสกอร์ได้ โรเจอร์คนนี้ก็ได้กล่าวเสริมปิดท้าย โรเจอร์โต้ข่าวตีเลอมองปัดสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้ โดยกุนซือจิ้งจอกสยามยืนยันนะฮะว่ากองกลางเบลเยียมนี้ไม่ได้ปัดสัญญาฉบับใหม่จากสโมสรอย่างที่มีรายงานข่าวออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งทางเบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของทางเลสเตอร์ซิตี้ออกโรงปฏิเสธข่าวที่ว่ายูริตีเลอมองปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่จากทางสโมสรนะ โดยอนาคตของทางมิดฟิลด์เบลเยียมคนนี้ถูกตั้งเครื่องหมายคำถามหลังสัญญาของเขาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม ท่ามกลางความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปอาทิเช่นแมนยู มาดริด และก็บาร์เซโลนาขณะที่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางจิ้งจอกสยามนั้นยังไม่มีทีท่ามาว่าจะได้บทสรุปแถมยังล่าสุดนั้นยังมีการรายงานมาว่าเขาปัดข้อเสนอจากสโมสรไปแล้วร้อนถึงมีรัฐนั้นต้องออกมาชี้แจงในครั้งนี้ โดยมันก็เป็นแค่การรายงานข่าวยังไม่ได้มีการปฏิเสธอะไรทั้งนั้นโค้ชชาวไอร์แลนด์นี้ก็ได้กล่าว ผมคิดว่าสโมสรกำลังพูดคุยกับตัวแทนของยูรินะสโมสรพร้อมรับฟังความต้องการจากเขาเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของผมสิ่งที่ผมควบคุมได้คือความคิดและความมุ่งมั่นของเขาคุณไม่สามารถตั้งคำถามกับเรื่องนี้ได้หรอกนะ แฟนบุกทุบรถตะโกนไล่คูมันหลังแพ้คาบ้าน โดยแฟนบอลบาร์เซโลนาหมดความอดทนไล่ทุบรถของโรนัลด์คูมันพร้อมตะโกนไล่กุนซือรายนี้หลังจบเกมนัดล่าสุดทันทีโดยทางอาซูกาน่าพลาดท่าแพ้เรอัลมาดริดคาบ้านของตนเองด้วยสกอร์หนึ่งต่อสองในศึกอาลาลิกาสเปนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้รั้งที่ห้าของตารางคะแนนมีเพียงแค่สิบห้าแต้มหลังจากผ่านไปทั้งหมดเก้านัด หลังจบเกมที่ถิ่นคัมป์นูแฟนบอลกูเร่จำนวนหนึ่งก็ไปดักรอคูมันหน้าสนามแข่งขันก่อนจะเข้าไปทุบรถของอากุนซือชาวเนเธอร์แลนด์และก็มีหลายคนที่ตะโกนไล่เขาออกจากตำแหน่งเทรนเนอร์ไปซะ ถือเป็นภาพความรุนแรงที่แสดงให้เห็นถึงความโกรธเคืองของแฟนบอลแต่มุมหนึ่งก็ถือเป็นการรักษาความปลอดภัยที่หละหลวมของเจ้าหน้าที่ส่วนผลได้ทำให้เกิดภาพดังกล่าวออกมานั้นแม้ทางสโมสรจะออกแถลงการประณามการกระทำของแฟนบอลกลุ่มดังกล่าวและยืนยันมาว่ายังจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเช่นนั้นอีกแต่ก็มีแฟนบอลเข้าไปแสดงความคิดเห็นเรื่องดังกล่าวมากมายในโลกออนไลน์ทั้งที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยในครั้งนี้ มาเซโรแจ้งราชันขอย้ายในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยทางมาเซโรได้แจ้งยังเรอัลมาดริดนะฮะว่าตนเองนั้นอยากจะขอยกเลิกสัญญาและก็ย้ายกลับไปที่ฟูมิเนเซ่ในช่วงเดือนมกราคมนี้โดยตามการรายงานจากทางเอลนาซิออนนานเผยได้เลยว่าแบ็กซ้ายชาวบราซิลได้แจ้งไปยังเฟอเรติโนเปเรสประธานราชชุดขาวถึงความปรารถนาของตนเองที่อยากจะยกเลิกสัญญาในช่วงปีใหม่นี้เพื่อจะย้ายกลับไปเล่นในบ้านเกิดของเขา ซึ่งจุดหมายของแบ็กหัวสายเปียรายนี้อยู่ที่ฟลูมิเนเซ่ซึ่งในรายงานแจ้งมาว่ามีโอกาสที่ทางเปเรสจะอนุมัติคำขอร้องของนักเตะรายนี้อย่างนั้นก็ตามทีอาจจะติดตรงที่คาร์โล อาเชรติเทรนเนอร์ของสโมสรเข้ามาขวางทางเพราะกุนซือชาวอิตาลีคนนี้อยากมีทางเลือกในแนวรับเอาไว้ใช้งานกันต่อไป แม้ว่าสัญญาของมาเซโรคนนี้กับทางมาดริดนั้นมีไปจนถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง แต่ช่วงที่ผ่านมาแบล็กลายคามคนนี้ต้องตกเป็นตัวสำรองของผู้จัดการแฟรงกองเมนดี้ทำให้ไม่มีโอกาสในการลงสนามเท่าที่ควรนักบวกกับช่วงที่ผ่านมามีอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ และคลิปข่าวเลสเตอร์ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ